สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้าทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเล่า การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของผม จากเกษตรเคมีเนี่ยกลายมาเป็นเกษตรอินทรีย์แบบ 100% เนี่ย ทำไมผมเชื่อและศรัทธาในแนวทางนี้นะครับ อย่างแรกเลยต้องเอ่ยถึงนั่นก็คือท่านอาจารย์ธีรพงษ์สว่างนะครับอาจารย์ธีรพงษ์สว่างซึ่งเป็นเจ้าของเพจ Facebook ปุ๋ยหมักไม่พลิกกลับกองนะครับ แกเป็นนักวิชาการด้านวิศวกรรมการเกษตรของมหาลัยแม่โจ้แล้วก็มาเผยแพร่เรื่องการทำปุ๋ยหมักจุดประสงค์หลักๆของแกก็คือว่าแกจะมาเผยแพร่การทำปุ๋ยหมักไม่พลิกกลับกองวิธีการทำปุ๋ยหมักแบบง่ายๆเนี่ย ซึ่งผมได้เข้าไปเรียนรู้ในเพจแกซึ่งมันไม่ใช่มีแค่วิธีการทำปุ๋ยหมักอย่างเดียว มันได้ความรู้ในเรื่อง เกษตรอินทรีย์นะครับความรู้ในเรื่องเกษตรอินทรีย์ซึ่งมันสำคัญมากและมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนว่าการใช้จุลินทรีย์มาช่วยในการทำเกษตรเนี่ย ซึ่งจุลินทรีย์มันมาจากไหนจุลินทรีย์ก็มาจากมูลสัตว์ซึ่งราคาถูกมากนะครับหรือถ้าเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยเราก็มีจุลินทรีย์อยู่ในสวนของเราเอง นะครับมีจุลินทรีย์อยู่ในบ้านของเราเองเราไม่ต้องซื้อนะครับวิธีการทำปุ๋ยหมักของท่านอาจารย์ลุงเนี่ยแกได้สอนนะว่า เอาเศษซากพืชซากสัตว์ผลไม้ที่เน่าเปื่อยกล้วยเงาะ แม้แต่เปลือกทุเรียนเปลือกขนุนเนี่ยสามารถเอามาทำปุ๋ยหมักได้โดยเอาผสมกับขี้วัวเป็นชั้นๆนะครับสลับไปสลับมานะครับซึ่งวิธีการทำเนี่ยเข้าไปในศึกษาในเพจของอาจารย์ลุงดูเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์แล้วก็แปะภาพหน้าเพจของแกไว้นะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไปศึกษานะครับซึ่งผมเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มากกว่าการทำปุ๋ยหมักก็คือ รู้วิธีการทำงานของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์มันมีประโยชน์อย่างไง ไอ้ขบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมซึ่ง การทำงานของจุลินทรีย์สิ่งที่ทำให้เกิดก็คือธาตุอาหารต่างๆนะครับผม ธาตุอาหารต่างๆวิธีขบวนการย่อยสลายจุลินทรีย์เนี่ยมันทำให้เกิดธาตุอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นธาตุหลัก ธาตุหลักได้แก่อะไรNPK นะครับ ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับธาตุอาหารหลักซึ่งมันมีอยู่ในปุ๋ยเคมีนะครับแต่ สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือในปุ๋ยเคมีไม่มีนั่นก็คือธาตุอาหารรองและจุลธาตุชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งมีความสำคัญในพืชเช่นกัน นะครับถึงแม้ว่าพืชจะไม่ต้องการเยอะแต่ก็ขาดไม่ได้นะครับผมถ้าพืชขาดพวกธาตุอาหารรองเหล่านี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะไปหาธาตุอาหารรองมาจากไหนเราต้องซื้อนะครับผมเราต้องไปซื้อเคมีเป็นธาตุอาหารเสริมมาฉีดพ่นในแปลงเกษตรเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเรามีปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยหมักเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อมาใช้เลยเพราะว่ามันเกิดจากได้จากกระบวนการย่อยสลายในการทำปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งธาตุอาหารรองพวกนี้นะครับผมได้แก่อะไรบ้างนะครับได้แก่แคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์นะครับและยังมีจุลธาตุต่างๆอีกซึ่งมีเยอะมากเป็นประโยชน์ต่อพืชทั้งหมดเลยนะครับผมกับพวกโบรอนโมลิบดีนัมเหล็กทองแดงสังกะสีคลอรีนแมงกานีสนิกเกิลนะครับพวกธาตุอาหารพวกนี้จุลธาตุพวกนี้นะครับ พืชจะขาดไม่ได้นะครับถ้าพืชขาด ธาตุอาหารรองเหล่านี้ มันจะแสดงอาการออกทางใบนะครับผมแล้วก็อาจจะแสดงออกว่าผลผลิตจะไม่ดีเหมือนปกติผลผลิตลดลงนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้จุลินทรีย์นะครับเป็นตัวช่วยในการทำเกษตรซึ่งมันเป็น วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในพื้นที่ นะครับ และราคาไม่แพง มันก็จะช่วยเราประหยัดต้นทุน พอเราประหยัดต้นทุนเนี่ย ถึงแม้ราคาสินค้าเกษตรมันจะตกต่ำขนาดไหนเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับเราจะไม่บ่นว่าทำไมปีนี้เงาะถูกทำไมปีนี้ลำไยถูกมังคุดถูกข้าวถูกข้าวโพดถูก หรือแม้แต่ยางพาราถูก นะครับเพราะว่าถ้าเราต้นทุนไม่มีต้นทุนน้อยลง ไอรายได้ที่เราได้มาจากผลผลิตเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราเดือดร้อนเราก็จะไม่ต้องไปบ่นเหมือนเกษตรกรคนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเกษตรอินทรีย์นอกจากประหยัด มันยังปลอดภัย และไม่เป็นโรค ได้กินอาหารดีๆนะครับ นั่นคือประโยชน์ของจุลินทรีย์เอามาใช้ในการทำเกษตรนะครับถ้าอยากจะศึกษาอยากรู้รายละเอียดเยอะๆแนะนำให้เลยนะครับผมให้ไปเข้าไปในเพจของท่านอาจารย์ลุงปุ๋ยหมักไม่ผิดกับกองในเพจ Facebook นะครับแล้วท่านจะได้ประโยชน์และจะมีความเชื่อและศรัทธาในวิถีเกษตรอินทรีย์แบบผมนะครับ ทีแรกเนี่ยผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมเป็นเกษตรเคมีอยู่แต่พอได้ทำปุ๋ยหมักขึ้นมาหนึ่งกองเนี่ย ผมมีความตระหนกใจมีความประหลาดใจในเรื่องว่าไอ้เปลือกทุเรียนไอ้ชานอ้อยไอ้ใบไผ่ใบใหญ่ๆเนี่ยมันกลายเป็นดิน ในระยะเวลาแค่ไม่เกิน2 เดือน และมันเป็นธาตุอาหารสำหรับพืชเป็นปุ๋ยสำหรับพืชโดยที่เราไม่ต้องซื้อนั่นคือจุดเปลี่ยนและทำให้ผมมีความศรัทธา มีความเชื่อในเกษตรอินทรีย์ว่า ถ้าเราทำแบบนั้นมันก็อยู่รอดได้สิ มันประหยัดและง่ายอย่างนี้ นะครับโดยในแปลงของผมเนี่ยผมไม่ได้ในระยะเริ่มต้นเนี่ยผมก็ทำปุ๋ยหมักตามที่อาจารย์บอกนั่นแหละ ต่อมาระยะหลังๆเนี่ย ผมเริ่มทำปุ๋ยหมักไม่พอใช้เพราะว่าผมมีพื้นที่ทำสวนเนี่ย มันเยอะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีหนึ่งนะครับผมก็เลยจะปรับเปลี่ยนวิธีให้มันง่ายขึ้นวิธีการของผมก็คือ ผมจะไม่ขนใบไม้ใบหญ้าต่างๆเนี่ยเอามากองเป็นมาทำเป็นปุ๋ยนะครับผมก็จะใช้วิธีการที่จะเอาขี้วัวเนี่ยเอามาหว่านเลยนะครับแต่ว่าเอามาหว่านในจำนวนที่ไม่เยอะนะครับเอาหว่านจำนวนต่อไร่เนี่ยประมาณ200กิโลถึง300กิโลเพราะว่าท่านอาจารย์แกก็ได้เตือนเอาไว้นะครับผมการเอาขี้วัวมาใช้โดยตรงเนี่ยมันจะเกิดผลเสียต่อพืชก็คือขบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์เนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนอาจจะมีผลกระทบต่อรากพืชหรือว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันอาจจะไปกัดกินรากพืชได้แต่ผมใช้จำนวนไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ไม่หว่านลงที่โคนกอส่วนใหญ่ผมก็จะหว่านให้ทั่วๆแปลงนี่นะครับผมโดยไม่ให้ชิดกับกอ ไม่ให้ชิดกับต้นไม้ใกล้ต้นไม้โคนต้นไม้มากเกินไปอย่างในแปลงไผ่เนี่ยผมก็จะหว่านเต็มพื้นที่เลยนะครับ แปลงไผ่แปลงนี้ประมาณ1ไร่นะครับ ผมก็ใช้วิธีหว่านประมาณ200กิโลถึง300กิโลและวิธีหนึ่งที่ผมเอามาใช้ก็คือใช้น้ำหมักนะครับผมน้ำหมักที่เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยเช่นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเอามาฉีดพ่นลงพื้นเลยนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ให้มันไปย่อยสลายอย่างเช่นไปย่อยสลายพวกใบไผ่พวกนี้นะครับซึ่งมันมีจำนวนเยอะนะครับผมในแปลงไผ่เนี่ย ด้านล่างเนี่ย มันก็จะมีการย่อยสลายเกิดขึ้นนะครับใบไผ่มันก็จะเริ่มป่น นะครับเนี่ยใบไผ่มันจะเริ่มป่นนะครับใบไผ่นอกจาก จะช่วย พอย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยผมก็จะเอามาถมโคลนแบบนี้นะครับ เอามาสุมโคลนเพื่อให้มันมีความชื้นที่โคนกอแล้วก็มันจะเกิดหน่อได้ง่ายนะครับ ดูด้านในนะครับด้านในเนี่ยมันเริ่มป่นแล้ว นี่ กลายเป็นอินทรีย์วัตถุ แล้วก็มี ธาตุอาหารถึงแม้จะไม่เยอะเท่ากับ การทำปุ๋ยหมักโดยตรงแบบที่ผมทำในตอนแรก แต่วิธีการนี้มันง่ายสำหรับผมแล้วก็ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นวิธีการที่ดี หรือเป็นวิธีการที่เป็นมาตรฐานนะครับ เพียงแต่ว่ามันง่ายสำหรับผมแล้วก็มันไม่มีผลกระทบต่อต้นไม้ที่ผมปลูกอยู่เพราะฉะนั้นไอ้วิธีการนี้จึงกล้าเอามาเผยแพร่ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลกระทบแทนที่จะเอามาตั้งกองทำปุ๋ยเนี่ยแต่ผมปรับเปลี่ยนวิธีการของแกเอามาใช้โดยใช้ความรู้ของแกมาในเรื่องของการย่อยสลายของจุลินทรีย์เนี่ยเอามาใช้ในพื้นที่นะครับ ซึ่งมันเหมาะกับคนที่ทำเกษตรแปลงใหญ่ๆแบบผมนะครับ นี่คือวิธีการที่เอามาบอกเล่ากันฟังจาก แรงบันดาลใจจากการเข้าไปดู ความรู้ในช่อง ความรู้ในเพจของอาจารย์ลุงปุ๋ยหมักไม่พลิกกลับกอง นี่ครับหน่อไม้ กำลังออกนะครับผมช่วงนี้ฝนตก ก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับผมสำหรับ จุดเริ่มต้นและจุดเปลี่ยนแปลงของการทำเกษตรเคมีเปลี่ยนมาเป็นเกษตรอินทรีย์ก็เพียงแต่ เอามาเล่าเนี่ยก็เป็นวิทยาทานในเรื่องแบ่งปันความรู้ในเรื่อง การประหยัดในการใช้ต้นทุนซึ่งปุ๋ยราคาแพงในตอนนี้นะครับการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ความเชื่อความศรัทธานะครับผมจุดสำคัญก็คือความเชื่อนะครับผมถ้าเราเชื่อในการทำงานของจุลินทรีย์ มีความเชื่อในเกษตรอินทรีย์ว่า มันได้ผล และ ได้ผลผลิตพอๆกับการใช้ปุ๋ยเคมี แล้วเพื่อนๆจะหันกลับมาทำเกษตรอินทรีย์ได้นะครับเพราะว่า เกษตร เชิงเดี่ยวที่ยังใช้ปุ๋ยเคมีกันอยู่ในตอนนี้เพราะว่าเขาไม่มีความเชื่อและศรัทธา ในการทำเกษตรอินทรีย์ในเรื่องการ ย่อยสลายของจุลินทรีย์มันทำให้เกิดปุ๋ยทำให้เกิดแร่ธาตุโดยที่เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยในต้นไม้เลยเนี่ยเขาไม่มีความเชื่อเขายังมีความคิดที่ชาวตะวันตกวิธีการแบบทางตะวันตกเนี่ยเอามาล้างสมองของเขาไว้ว่าปลูกต้นไม้ต้องใส่ปุ๋ยและต้องเป็นปุ๋ยเคมีมันถึงจะได้ผลผลิตดีและ ได้ผลเร็ว นะครับเขายังมีความเชื่ออย่างนั้นโดยที่ไม่ได้ดูผลเสียว่าการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย มันมีผลเสียยังไงบ้างการใช้ยาฆ่าหญ้า ไปฉีดพ่นในแปลงเนี่ยมันจะทำให้จุลินทรีย์ตายขบวนการย่อยสลายมันก็จะชะงักลง พืชใต้ดินเล็กๆก็จะไม่มีอยู่เช่นพวกไส้เดือนกิ้งกือตะขาบซึ่งมันช่วยย่อยสลายซากพืชใบไม้หรือซากหญ้าต่างๆนี่คือผลจากการทำเกษตรอินทรีย์ และก็ความเชื่อความศรัทธานะครับผมซึ่งก็ไม่ได้บอกทุกคนว่าต้องเชื่อและต้องศรัทธาในแนวทางนี้แต่ ผมทำแล้ว มันได้ประโยชน์ มันประหยัด และมันอยู่ได้ในวิถีเกษตร ก็เอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดติดตามและช่วยกดแชร์ให้ดูด้วยครับผมสวัสดีครับ